สวัสดีครับผม พบกับผมเหมือนเดิมครับช่องโปรตุเกสงานสวนครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นี่ด้วยครับเด้อมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอันข้าวต้มครับ นี่ครับเฮ็ดข้าวต้มครับผม เดี๋ยวอุปกรณ์มีอย่างแน่ครับ อยู่นี่มันบ่มีอันใบตองนะครับเนาะ กะสิใช้เป็นถุงพลาสติกครับ นี่ครับ อยู่โปรตุเกสมันบ่มีใบตองนะครับเนาะ กะใส่เป็นถุงพลาสติกเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ เอามาเจาะรูนะครับเด้อ นี่ครับ เจาะรูเพื่อที่สิให้ไอ้น้ำมันเข้าไปได้ครับ เวลาห่อห่อกับห่อปกติครับห่อห่อห่อจั่งซี้ครับ ครับ แล้วก็เอาไปนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเราสิเฮ็ดเป็นแบบข้าวต้มมัดมันก็คือสิบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่มีใบตองครับ ก็นึ่งใส่ซึ้งเอานะครับเนาะ ก็มีข้าวมานะครับข้าวเหนียวนะครับเนาะ นี่ครับ มีข้าวเหนียว แล้วก็กล้วยนะครับเนาะ มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดขั้นตอนเลยครับ ครับ เอามาห่อเลยนะครับเนาะ ครับ เอากล้วยเขาใส่เลยนะครับเนาะ กล้วยเขาใส่จั่งซี้นะครับ ตามด้วยข้าวครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าอยากกินข้าวต้มครับ แต่ว่ามันบ่มีใบตองครับ นี่ครับ เราก็ห่อแบบนี้เลยครับ ครับ ห่อแล้วแล้วเราก็เอาใส่ในซึ้งเลยครับ ใส่ซึ้งให้นี่นะครับเนาะ ใส่ในซึ้งนี่ครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ครับเนาะ ห่ออีกอันครับ ห่อเข้าไปครับ ใส่เข้าไปปกติเนี่ยครับ คือเราห่อข้าวต้มธรรมดาเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไป แต่ว่ามันพิเศษตรงไหนตรงที่ว่าเราใส่ถุงพลาสติกเนี่ยนะครับ นี่ครับ พันเลยครับ เพราะว่าถุงพลาสติกนี่เราเจาะแล้วครับ เนาะ เจาะแล้วครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปคือกันครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่แบบ ก็บ่ได้มี อันนี้นี่ก็ข้าวต้มเฮาธรรมดาเนี่ยครับ บ่ได้มีหยังพิเศษหรอกครับพิเศษแค่ถุงเท่านั้นนะครับ ครับ จะเอาใส่เข้าไปเลยครับในอันนั้นครับในกระซึ้งนะครับ เขาใส่เข้าไปธรรมดา ใส่แล้วก็พันธรรมดานะครับ เฮ็ดกินอีหลีนี่แหละครับ มันบ่มีใบตองนะครับเนาะ ก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ไปในกระซึ้งนะครับ ตรงนี้ใส่กล้วยหลายเนี่ยให้มันหมดพอดีเนาะครับเนาะ นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วนี่ก็พันปกติครับ นี่ก็เอากล้วยเขาใส่นะครับเนาะ ใส่หมดเลยครับ ตามด้วยเขานะครับเนาะ เขานี่เป็นเขามานะครับว่าแม่นเขาสาร เขาสารนี่เพิ่นต้มเลยเนาะครับเนาะ แต่นี่เฮามาแล้วนะครับเฮานึ่งเอา พันเข้าไปเลยครับนี่ นี่ครับเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเฮาสิเอาไปนึ่งนะครับเนาะ ไปกันเลย ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผ่านไปสิบห้านาทีนะครับเนาะ เอามาเปิดเบิ่งครับ นี่ครับอืม สุกหรือบ่สุกครับ เดี๋ยวเอามาเปิดใส่ จานเลยครับ นี่ครับ เปิดเบิ่งนะครับเนาะว่าผลงานออกมาเป็นยังไง ครับ อืม ถือว่าสุกครับ นี่ครับ ข้าวต้มครับ ถือว่าผ่านครับผม โอเค ช็อตนี้ ถือว่าผ่านนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับผม สวัสดีครับ